ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเล่นเกม StorageHumterSimulator กันนะคะ ก็เกมนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการซื้อของเก่ามาขายเป็นสินค้ามือสอง มาแบบซื้อขยะมาทำเป็นเงินให้กับเรา โอเคไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า Welcome สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่บาบาบาโอเค อะไรไม่รู้ บาย <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ทำไมมันกระตุกอย่าง กระตุกไหมทุกคน ทำไมรู้สึกมันกระตุก เอ้ย มันไม่ลื่นอ่ะ หรือเป็นที่ frame rate ปะ แป๊บนึงขอไปปรับ frame rate ก่อนนะ กระตุกมาก อุ้ย เสียงฟ้าร้อง ถ้าเกิดสมมติว่ามีเสียงแบบฝนตกหรือว่าเสียงฟ้าก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแรงมาก อ๋อ โอเค ก่อนเข้าเกมมาคือไปปรับไอ้ตัวนี้มาแล้วมัน <laughs> frame rate มันน่าจะมากเกินไปอะ มันก็เลยกระตุก โอเค อ่ะ เราเอาปานกลางแล้วกัน โอเค ดำเนินการต่อ โอเค มากลับมาปกติละ ไป แล้วไงต่อ แต่มันก็ไม่เลื่อนอยู่ดีอ่ะ ไม่เป็นไร อุ๊ย อันนี้คือ รถของเราเหรอ หรือยังไง พี่เขาบอกให้มาทางนี้ปะ แล้วไปไหนอ่ะ เราต้องเริ่มจากอะไรอ่ะ นี่คืออะไร เราดูแผนที่ยังไงอ่ะ เรากดดูแผนที่ยังไงอ่ะ เรากดดูแผนที่ยังไงอ่ะ อยากดูแผนที่อ่ะ กดยังไง กด E เหรอ ใช่ กดเลย A B C D E F G <laughs> กดอะไรอ่ะ ดูแผนที่อ่ะ อ่ะ กดทุกกลุ่ม อ๋อ ไม่รู้อ่ะ ไป ขึ้น อ่ะ ตัว E ไปไหนอ่ะ อ๋อ มา ไปตามจุดนั้นเลย ไป go to เออ เออ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ย ให้ไปเติมน้ำมันหรอ หรือว่าไง เอ้า ชน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันขับยากมาก เป็นการขับรถที่โคตรยาก อ่ะ อุ้ย ตกใจ ถอยหลัง ถอยหลัง กด F ไป เดี๋ยว มันไม่หยุดอ่ะ คือไงอะ กดค้างเหรอ โอเค มันไม่เห็นหยุดเลย แล้วไปไหนต่อ กลับหลังเหรอ โห ขับรถโคตรยาก ไปไหนอะ โอ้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  ไปไหนเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวไปตามถนน โอ๊ย โอเคค่ะ ก็อันนี้เป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะคะ ยังไม่ได้เป็นเวอร์ชันเต็ม ตอนนี้เวอร์ชันเต็มก็ออกมาแล้วนะคะ ก็ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถ ถ้าเกิดแบบอยากรู้ว่าเกมเป็นยังไงก็สามารถโหลด demo มาเล่นก่อนได้นะคะ demo จะเป็นการเล่นฟรีนะคะ สามารถโหลดมาเล่นฟรีได้ ส่วนตัวเต็มนะคะ มีราคาประมาณ 300 กว่าๆไม่ถึง 400 ก็สามารถไปโหลดกันได้นะคะ ก็ ลองดู อันนี้คือ เหมือนเป็นเวลาในการเข้าร่วมประมูลหรือเปล่า โอเค อ่ะ มา นู่นไง วิ่งได้ไหม โอเค เดินโคตรช้า มาเลยฮะเจ๊ เอ๋ เหมือนจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ แก๊สที่เอาไว้หายใจอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ถังออกซิเจนเหรออะไรอย่างเงี้ย มีกาน้ำร้อน มีกล่อง โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ กด spacebar โอเค ฮะ เขาบ่นอะไรกัน <laughs> กด R เหรอ กด R 20 20 เหรียญ กด E 10 เหรียญ ตอนนี้ปาไป125 เราเอา20เลย จบที่เราไหม จะจบที่เราไหม จบที่เราเหอะ145แล้วนะ 145 เหรียญแล้วนะ โอเค เราได้ สิ่งนี้เป็นของเรา เอาไง กด E เปิด อันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ขายได้เลย เดี๋ยวนะ นี่คืออะไร อ๋อ นี่คือหยิบ เอาล่วง แล้วเราทำอะไรกับมันได้ อันนี้ราคา 33 เหรียญ อ๋อ ต้องกดค้างด้วย อันนี้ อ่ะ ทำไมราคาไม่เท่ากันอ่ะ งงนะ โอเค กดสแกนได้ อันนี้ 11 เหรียญ อันนี้ โอ้โห 50 เหรียญ อันนี้ 14 เหรียญ เหมือนจะเป็น ของทหารนะ ไว้แบบ ขวดน้ำของทหารนะ <laughs> อันนี้กล่อง 42 เหรียญ แล้วเปิดไงอะ กด E เพื่อเปิด มีของอยู่ข้างในด้วย 15 11 17 หมดแล้วเนาะ โอเค อันนี้ขายได้เลย อันนี้ 21 เหรียญ 15 เหรียญ อันนี้ขายได้เลย โอเค ของก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ แล้วเราเอาไปขายที่ไหนอะ ไอเทม ทาม แล้วก็เอาสินค้าลง เอ้ย ไม่ใช่สินค้า ไอเทม เอาสิ่งของต่างๆลง หลังกระบะรถ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิ่งได้ไหม อ่ะ เราเอานี้ก่อน ปิด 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 แล้วก็ โอเค เฮ้ย นี่คือพลังแห่งเวทมนต์ <laughs> โอ้โห แล้วคือแบบ มันจะ เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ เอาวางชิดชิด ชิดในได้ไหม เออ ชิดในเลยพี่ โอเค สิ่งต่อไป เออ วางไปเลย นั่นแหละ ชุบ เอา วางไป แล้วก็ อันนี้คือขวดน้ำ ของคุณทหาร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วาง อุ๊ย มีเสียงไก่ด้วย แล้วก็ <laughs> ใครเอาหม้อมาขายแบบนี้ ใครเอาหม้อมาไว้ในนี้ แล้วก็อันนี้เป็นของที่น่าจะแพงที่สุด ปึ๊บ วางไป แล้วก็เป็น เฮ้ย อันนี้ก็สร้อย เอ้ย แต่ละสร้อยไม่เหมือนกัน เอ๊ะ ใช่สร้อยป่ะน่ะ สร้อย ปึ๊บ ใส่ไป ต่อไป เป็นหม้อ หม้อกันน้ำร้อน โอเค แล้วไงต่อ เขาให้ไปทางนู้น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอเค ไปเลยจ้า ไปไหนเนี่ย ไปไหนไม่รู้แต่ไปก่อน ทางไหนไม่รู้แต่ไปก่อน <laughs> ไปไหนอ่ะ อย่าบอกนะผิดทางอ่ะ ไปไหนเนี่ย เฮ้ย ผิดทางปะวะ อ๋อ อ๋อ กลับมาบ้าน กลับมาทำไมอ่ะ งง อ๋อ เอาของมาเก็บเหรอ เฮ้ย เบรก โอเค ลงเลย อ๋อ เอาของมาเก็บที่บ้านเรา หรือยังไง หรือยังไง หรืออะไร อ่ะ แล้วเราไม่เอาไปขายเหรอ แล้วไงต่อ แล้วก็เขาบอกว่าให้เอาสินค้า เอ้ย ให้เอา ไอเทมมาวางไว้ในบ้านของเรา E แล้วไง กด F แล้วก็เอาของมาไว้ในบ้านของเรา อันนี้แล้วกัน เป็นลูกบอล ใช่ไหม โอเค ผ่านภารกิจต่อไป ขาย ไอเทม is up ขายใน ออนไลน์เหรอ หรือว่าไง นี่หรอ Sell app เราขายแพงกว่านี้ได้ไหม 50 แล้วกัน ขาย ต่อไปอันนี้คือ อะไรไม่รู้ เฮ้ย มีคนซื้อแล้ว เฮ้ย ต่อได้ไงอ่ะ ขาย 50 ไม่เอา 15 อ่ะ ขาย 20 อันนี้เป็นหนังสือ 10 อ่ะ ขาย 20 แล้วกัน เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ 15 เหรอ ขาย 20 ไม่เอา ไม่เอา <laughs> ทำไมต่อรองราคากันเก่งจัง อันนี้เอา 40 อุ้ย อ่ะ ขาย ขาย อันนี้ 18 อ่ะ ขาย ขาย อันนี้ไม่ขาย ไม่ขาย อันนี้ขายได้ อ่ะ โอเค แล้วก็อันนี้ 40 อ่ะ อันนี้กระป๋องน้ำ ขาย 20 20 แล้วก็อันนี้เป็นหม้อ ขาย 20 อ่ะ อันนี้เราตั้งไว้ 20 แต่ว่า โอเค ขายก็ขาย อ่ะ ขายก็ขาย อ่ะ ขายก็ขาย <laughs> อันนี้ สร้อย เราขายเป็น 60 บาท เอา 60 เหรียญ แล้วก็อันนี้ 15 เราขาย 20 เหรียญ แล้วก็หม้อกาน้ำร้อน เราขาย 30 เหรียญ อันนี้ โอ้โห 65 เอาไปเลย เอาไปเลย อันนี้ อ่ะ โอเค ขาย อ่ะ ขายหมด ขายหมด โอเค เรียบร้อย เราขายของที่เราเอามาได้แล้ว บาย ซื้อ เหมือนจะซื้ออะไร ซื้อเครื่องมือผ่าน เครื่องมือ อันนี้หรอ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ อ๋อ นี่ไง เครื่องมือ อันนี้หรอ ซื้อ ตังค์คือ300อะไรต่อ ภารกิจต่อไปก็คือ เดี๋ยวนะ 1,100 ตอนนี้เรามีอยู่300ก็คือเดี๋ยวเราไปประมูลของต่อแล้วกัน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง ตอนนี้เราประมูลต่อได้ไหม โอ้ นี่ไงแมป อ๋อ โอ้ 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 อะไรครับเนี่ย มันเลื่อนไม่ได้หรอ เลื่อนดูไม่ได้อะ โอเค เราดูก่อนว่าสถานีประมูล บ่ายสอง บ่ายหนึ่ง 6 โมง โอเค เราต้องประมาณนี้ก่อน 3 กด E โอเค โอ้ย เดี๋ยว มา อ๋อ ชน ชน เอ้ย อะไรครับเนี่ย ไปจ้า ไปจ้า เมาส์ก็คือลื่นมากตอนนี้ ไปไป อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยว เลี้ยว โอ๊ยโอ๊ย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เอ้ย ที่นี่ที่ไหน เข้าผิดทาง ไม่ ไม่ กลับ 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 ไปอีก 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 ตรงนี้แหละ อ๋อ ที่เดิม ที่เดิมเลย อ้อย เลี้ยว เฮ้ย ใช่ปะ ใช่ดิ ใช่ที่เดิมไหม อ๋อ โอเค ที่เดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนโกดัง โอเค มาแล้วจ้า มาเริ่มประมูลกัน ของ มีลูกบาส น่าจะเป็นอะไรอะ แบตเตอรี่ไหม แล้วของเล่นกระเป๋า ขยะ ไมโครโฟนที่มีขาตั้งด้วย โอเค อ่ะ มา ประมูลเลย ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 300 กับ 400 อ่ะ ประมูลไปเลย 20 20 มีใครจะสู้ปะ อ่ะ 20 20 20อ๋อเมื่อกี้กดไป10นี่หว่า10พอ อุ้ยมากกว่านี้ไม่มีตังค์แล้วนะ โอ้โห10ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ10อุ้ยต่อไป20แล้วว่า พอจบแค่นี้จบแค่นี้จบแค่นี้ อี สินค้านี้เป็นของเรา มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เอา โอ้โหกล่องนั้นคือขายเลยเหรอ นี่มีมูลค่า22 28 14โอ้ เนี่ยอุ้ย อันนี้สีม่วงเป็นเตาแก๊ส เอา อูเราสแกนไม่ได้ อ๋อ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 ล้มล้มนี่เราสแกนยัง เฮ้ย มันซ่อมได้ด้วยเหรออ๋อมันกดซ่อมได้ด้วย อ๋อมันกดอีกครั้งนึงก็คือแบบได้เพิ่มขึ้นเหมือนซ่อมปะ ว้าว กดอีกครั้งหนึ่ง อู้โอ้ยเมื่อกี้ของที่ขายไปเสียดายมาก อ้าวกดไม่ได้แล้ว เสียดายอ่ะ เพิ่มมาอีกประมาณเกือบเท่าตัว อันนี้กดไม่ได้ เฮ้ยเกะกะว่ะไปข้างหลัง ต่อไปอันนี้22เหรียญกดไม่ได้แล้ว อันนี้24เหรียญ เป็น33อันนี้เปิด นี่อะไรอ่ะ ไม่ได้แล้วอ่ะหมดแล้วเหรอ ในกล่องนี้ไม่มีอะไรแล้ว โอ้แล้วเราจะขนยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราเอานี้ขึ้นก่อนแล้วกัน อือหือ งานใหญ่แล้วล่ะ งานใหญ่และงานช้างมาก นี่แล้วมันมีไอ้กรงเหล็กนี้มาอีก โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> จะไงกับมันได้วะเนี่ย เอ้ยได้เว้ยโอเค แต่ว่า มีแต่ของแบบ เอ้ยอย่าล่วงนะ ขึ้นไปหน่อย โอเคเอ้ยอย่าล่วง <laughs> แล้วก็เอาไมโครโฟน เสียบตรงนี้ได้ไหมอ่ะมันหมุนยังไงนะ มันหมุนขึ้นหมุนลงอันนี้ไปไกล เออบนนั้นไปเลย ต่อไปเป็นเก้าอี้ เป็นเก้าอี้ต้องมีสีขาอันนี้คุณว่าคุณออก แล้วก็กด E อ๋อ โอเค ปึ๊บ อ้าฮ่าอุ๊ยโดนตัวเองอีก ไปอีกไปอีกไปอีกเข้าไปอีก วางงั้นได้ไหม อุ้ยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยว่าได้แต่มันร่วงโอเคไม่เป็นไร เอานี้เข้าไปใน ปึ๊บ เข้าไปในนี้ได้ไหมเอา ไม่ตรงอีก อ่ะ แล้วก็ลูกบาส เข้าไป ในนี้ ก็แบตเตอรี่ ก็อันนี้เข้าไป โอเค แล้วก็ปิดฝา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีอันนี้อันนึงเฮ้ย อันนี้ใส่ไปได้ปะ ปึ๊บปึ๊บ ใส่ไปด้วย แล้วก็ ใส่ด้วย โอเค แล้วจะไปไว้ไหนวะเนี่ย ไว้กับตรงนี้ได้ไหม เออเนี่ยใส่แม่งไปเลย ใส่ไปเลย ปึ้ง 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 เออ ไถ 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 ได้ไหม เอ้ย ลงล็อกเฉย แล้วก็กระเป๋าอันสุดท้ายของเรา วาง ที่มันบอกว่ามันขายในนี้ มันก็ขายได้เลยดิ ใช่ไหม อ้าว อ๋อ มันต้องไปไว้ในไอ้นี่เราก่อนเนาะ คลังร้าน คลังบ้านเรา ไป กลับบ้าน กลับบ้านกันเถอะ ปึ๊บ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  โอเค เลี้ยว กลับบ้านเรา เฮ้ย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 รถแรงอ่ะเนี่ย รถแรงอ่ะเนี่ย ตอนนี้ตังเราเหลืออยู่ 126 เอ้ย 197 อะไร 126 โอเค ออก แล้วก็เอานี้เข้าคลัง ปึ๊บ กดเอาเข้าให้หมด เต็มปะ โอเค แล้วไงต่อ เหมือนจะมี อะไรสักอย่างบอกว่า ทำ ต้องนอนเหรอ ต้องนอนก่อน 8 โมง Sleep in your bed Use item อ๋อ ถ้าเกิดไม่นอนของ อ๋อ ของของคุณที่อยู่บนรถมันก็จะหายไปตอน 8 โมง หรือเปล่า โอเค แต่ว่าเราจะขายของกันต่อ ก็คือ นี่ กดขาย ไหนมี36เหรอ เราขายไป 45 อ่ะ แล้วก็ลูกบอล เอ๊ะ ไม่ใช่ ลูกเทนนิส เราขาย 55 อ่ะ แล้วก็แบตเตอรี่ 22 เราขาย 30 แล้วก็ลูกบาส ขาย 40 แล้วก็กล่องปริศนา อะไรอะอะไรคือกล่องปริศนา อันนี้เราขาย50แล้วกัน แล้วก็ไมโครโฟนเราขาย30 35อะ35 35แล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อนี่เรายังไม่ได้สแกน เรายังไม่ได้สแกนราคาเนี่ย โอ้โห60เลยเหรอ เราขายประมาณ75แล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นถ้วยอะไรก็ไม่รู้ ขาย30แล้วก็ นาฬิกาเหรอ ขาย65ได้ปะ65ได้ปะ แล้วก็กระเป๋า เราขาย70ได้ปะ ขอ70ขอ70เหลือที่เหลือคือยังไม่ได้สแกน ไม่เอาไม่ขาย โอ้โห ขายดีครับ รออะไร อ่ะขายขายขายอ่ะขายขายอ่ะขาย ขายก็ได้ อ๋อ64เหรอ อ่ะขายขาย ขายก็ได้ ขาย ขาย โอเค เหลือนี้อ่ะขายไปหมด แล้วก็เหลือเหมือนจะมีของที่เรายังไม่ได้สแกนด้วย อันนี้ขายได้ขาย อันนี้ขายได้ขาย อ้าว เอาเราเปิดบ้านไม่ได้ ปุ๊บ เฮ้ยมืดแล้วอ่ะ ทุ่มหนึ่งแล้ว เอ้า อ๋อลูกบอลก็คือเอาออกมาไม่ได้แล้วเหรอ โหเศร้า กด E อ๋อลูกบอลอย่างนี้แล้ว เอาของออกยังไงอ่ะ แล้วมันเอาออกยังไง อ๋อเนี่ย อันนี้ เปิด ไม่ได้สแกนราคา เนี่ย19นี่ก็ยังไม่ได้สแกน เก็บเข้าคลัง เก็บได้เลยเหรอ ว้าว เก็บปุ๊บ เก็บเข้าปุ๊บ นี่มันคืออยู่ในคลังแล้วปะเนี่ย อ๋อโคตรเจ๋ง โอเค แล้วก็ลูกบอล ลูกบอลสแกนแล้ว แต่ว่าเรายังน่าจะยังไม่ได้ ซ่อม มาเพิ่มมา44ก็อันนี้สแกนยังไม่ได้ เราต้องมีเครื่องมือในการสแกนเพิ่ม แล้วก็ เราต้องมาขาย ของผ่านแท็บเล็ต นี่ ลูกบอล 44 เราขาย 55 ไป ก็กล่อง เราขาย 50 แล้วก็รถของเล่นหรือเปล่า เราขาย 65 ไม่เอา 70 เลย คุณผู้หญิงนี่บอกว่าได้ 47 ได้โอเคขาย ขาย โอ้โห โอเคขาย ตอนนี้เราได้ตังกลับมานะคะ ก็คือ 804 บาท แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะค่ำแล้ว น่าจะไม่มีการประมูลแล้วใช่ไหม โอเค ประมูลของวันนี้ก็คือหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปนอนกันเลยดีกว่า เพื่อจะไปประมูลของในวันพรุ่งนี้ แล้วมันก็มีภารกิจให้เรานอนด้วย กด enter เหรอ กดอะไรอ่ะ โอเค ดูกำไรของวันนี้เราก็คือกำไรเราได้มา 54 กำไรน้อยมาก โอเค ภารกิจต่อไปก็คือเราต้องหาเงินให้ได้ 1,000 แล้วก็ซื้อ สโตร์ ซื้ออะไรอ่ะ อ๋อ ซื้อร้าน คือเราจะมีร้านขายของแล้วเหรอ หรือยังไง แต่ตอนนี้เราต้องเก็บเงินให้ได้ 1,000 ก่อน นี้ เรามาเริ่มกันที่ราคาถูกๆ โอเค ไป ว้าย ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า ไปจ้า